ตัวเลยไม่หนาวด้วย
คลื่นมันไม่สูงมาก
อ่าคลื่นไม่สูงมาก แต่คนแก่เนี่ย เล่นไม่ไหวแล้ว แต่ชอบทรายละเอียดพี่ นุ่มเนาะ โหพี่น้ำขึ้นมาถึงนี่นะ พี่สังเกตดูเปลือกหอยสิ
แน่นอนมันก็ขึ้นเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงบ้านเรานั่นแหละ
อืมขึ้นมาสูงมากเลย เกือบถึงร้านอาหาร เปลือกหอยอยู่นี่ ขาว งามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตรง หาดตรงหัวหินน่ะบ่มีเปลือกหอยเนาะค่ะ อยู่นี่สิมีเปลือกหอยงามงาม นี่จ้ะ ขาวโบ๊ะเลย โอ้ แต่ว่าฝั่งหัวหินทางพู้นบ่มีเนาะค่ะ หาดทางพู้นแต่ฝั่งนี่โอ้ หลายค่ะนู่นน่ะ นี่ค่ะน้ำจะขึ้นมาสูงขนาดนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เปลือกหอยเพราะน้ำทะเลขึ้น เพิ่นก็ขึ้นมานำเนาะค่ะ พอน้ำทะเลลงเพิ่นก็บ่ลงตาม นู่นล่ะค่ะ ไปตามหาหอยกันเนาะค่ะเนาะหาเปลือกงามๆ อู้นี่ค่ะ อันนี้งามงามค่ะสีนี่ค่ะ ขาวแซมเหลืองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้ขาวโบ๊ะเลยค่ะ นู่นน่ะจ้ะ สวยค่ะ อยากเก็บไปอยู่แต่ว่า พ่อแม่สอนเนาะค่ะเนาะ ไปตรงใดก็อย่าไปเที่ยวเก็บ นี่ค่ะขาวโบ๊ะเลยค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะเราไปเดินดูเปลือกหอยกันดีกว่า เปลือกหอย นี่แต่งามๆก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ อู้อันนี้แฮ่งงามคักค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยายเป็นคนชอบเด้อค่ะ ชอบชอบเปลือกหอย นี่ค่ะ นี่ก็งามเนาะค่ะ อันนี้หอยอิหยังเนาะลักษณะยาวๆนี่ งามค่ะ นี่จ้ะ โอ้ไปชมเปลือกหอยกันเนาะค่ะเนาะ นู่นน่ะจ้ะ สุดลูกหูลูกตาค่ะ ไปชมกันต่อเนาะค่ะ นี่ค่ะ เออ ยายไปเคยยายไปเห็นเปลือกหอยอยู่จันทน์เนาะค่ะเนาะ จันทน์ก็เปลือกหอยหลายงามงามแต่ว่า อยู่ไอ้ หาดตรงหัวหินที่ยายพักน่ะบ่มีเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็ หลานพามากินข้าวโซนนี้เนาะค่ะ เปลือกหอยหลายค่ะ มันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ขัดสีโดยโดยหาดทรายนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ยอันนี้งามเดี๋ยวยายสิจับขึ้นมาเบิ่ง นี่ค่ะ อุ๊ย อันนี้งามงามพี่น้องจ๋ามีลวดลาย นี่ค่ะ บ่ได้ขัดสีปานใดนี่ค่ะ สีเดิมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ไอ้ที่ขาวโบ๊ะนั่นสงสัยผ่านการโอ้ยเล็บยายก็ดำดำ ค่ะ ชอบชอบดูเปลือกหอยพี่มันสวย นี่ค่ะ เต็มเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือกันค่ะ อันนี้ขาวโบ๊ะเลย นี่ค่ะ ยายอันกินผลไม้เด้อยายเอามือจิโอ้ยอันนี้สุสานเลยค่ะ นั่นน่ะจ้ะ สวยมากเลยค่ะตรงนี้อ่ะ อือไปไปชมกันค่ะ ยายเพิ่งจะกินผลไม้มา <laughs> เล็บยายดำดำ นี่ค่ะสุสานเปลือกหอยเลยค่ะ ยายอันตามหาเปลือกหอยอยู่ หัวหินบ่มีแต่มาด่าน นี่มีเนาะค่ะเนาะ ก็มันเป็นคนละฝั่งกันเนาะค่ะเนาะนี่อีกค่ะ อันนี้เพิ่นหงายขึ้นเนาะ เดี๋ยวค่ะ จับเพิ่นขวำก่อน อุ้ย อันนี้ขาวโบ๊ะเลยจ้ะ นี่จ้ะ สวยเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยสวยสวยค่ะ สวยงามค่ะนู่นค่ะ ไปค่ะไปชมกันสุดลูกหูลูกตาเนาะค่ะเนาะ อืมธรรมชาติเนาะค่ะ นี่จ้ะ อันนี้มีสองสีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ขาวโบ๊ะเลยเนาะค่ะนี่อันนี้อมชมพูค่ะ อมชมพูนี่สวยอู้นี่มีอีกอันนี้ อืมอันนี้อีกสีหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะเขียวออกเขียวลายเขียวเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะออกลายเขียว อันนี้ชมพูอันนี้ขาวเนาะค่ะ พาพี่ๆมาเดินชมเปลือกหอยเนาะค่ะเนาะ ความงามตามธรรมชาติ อันนี้เพิ่นก็ได้ มีแต่เปลือกล่ะค่ะเพิ่นคือสิเบิดอายุขัยไปแล้วแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ พู้นค่ะ ตลอดแนวเลยเด้อค่ะ นู่นโอ๊ยขอโทษค่ะมือยาย ยายบ่ได้ใช้ไม้เนาะค่ะ ฝนก็เริ่มตกรินเนาะค่ะเนาะพู้นน่ะค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนู่นค่ะตลอดแนวเนาะค่ะเนาะ พู้นจ้ะ น้องๆหนูๆก็พากันเล่นทราย ค่ะ เคลียร์หาหอยเนาะค่ะเนาะ นู่นน่ะจ้ะคลื่น แต่ว่า ฝั่งนี่บ่แรงเท่า นี่ค่ะ ยายก็ได้เก็บหอยมารวมๆกัน หลายๆชนิดเนาะค่ะเนาะมารวมกันอยู่ ชายหาดนี่ค่ะ แต่ว่า เก็บบ่ห่างจากนี่ดอกจ้ะ นี่จ้ะ เต็มอยู่นี่ตลอดแนวเลย ยายเพียงแต่เก็บใกล้ๆนี่ล่ะค่ะ มารวมๆกัน <laughs> มาให้พี่ๆชมกันเนาะนี่เก็บมาบ่ได้หลายปานใดดอกเนาะค่ะเพราะว่า สวล่ะก้มหลายก็บ่ได้เนาะค่ะค่ะมาดูสีสันของเปลือกหอยเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะผ่านการขัดสีจาก ทรายละเอียดเนาะค่ะ ทรายที่นี่สวยมากเนาะค่ะละเอียดละเอียดเนี่ยจ้ะ ค่ะ หลายชนิดเนาะค่ะเนาะแบบนี้ก็มีเนาะค่ะเป็นเกลียวนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นหอยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ มื้อนี้ยายพามาชมหอย หลากหลายชนิด สีขาวสี อมเหลืองขาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากพี่ๆชมคลิปให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ มาเก็บเปลือกหอยอยู่ชายหาดนี่ล่ะค่ะ เห็นงามดีก็เลยเก็บคลิปมาฝากเนาะค่ะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังแรงใจให้ยายลีแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ